กับสบายดีสำบายดีนะครับเนาะก็เข้ามาพบกับช่องบ่าวพูนะครับ <coughs> ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ยังติดตามช่องบ่าวพูอยู่นะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวพูก็สิพามาเบิ่งธรรมชาติ ต้นไม้ใบหญ้าที่ประเทศไทยนะครับเนาะ แล้วก็ความสะอาดสวยงามอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ บ่ว่าสิเป็นสระน้ำนะครับเนาะ เพิ่นก็สิอนุรักษ์ต้นไม้ใบหญ้าไว้อยู่ริมสระริมน้ำนะครับเนาะ อันนี้บ้านบ่าวพูก็สิเอิ้นต้นเปื่อยนะครับเนาะ กกเปื่อยใบมันกินได้แล้วนะครับ ทุกคน โคตรงามเลยอยู่ นะครับ โคตรสวยงามแฮงนะครับ อ่า นี่แหละนะครับ ต้นปลายสาเหตุ ที่ประเทศไทย เพิ่นปลูกต้นไม้ไว้นะครับ เพื่อธรรมชาติ เพื่อความอุดมสมบูรณ์ให้แก่นักท่องเที่ยว หรือว่าชาวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวประเทศไทย เพื่อสิได้เห็นทุกสิ่ง เพื่อสิได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างของประเทศไทยนะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็น สัตว์สาวาสิ่งนะครับเนาะก็สิเห็นทุกอย่างนะครับ และก็สิเป็นต้นไม้ใบหญ้านะครับเนาะ ที่ชาวต่างชาติเพิ่นได้มาเห็นนะครับเนาะบางที่บ้านเพิ่นอาจสิบ่มีบ้านเพิ่นอาจสิมีแต่ตึก นะครับ แต่ประเทศไทย มีต้นไม้ใหญ่ และก็อุดมการณ์ ที่ เน้นความสะอาด สวยงามนะครับ และก็ นี่นะครับ ต้นไม้นะครับ อันนี้คือหลักฐานยืนยันว่า บ่ได้เว้าเท็จนะครับเนาะ คือบ่าวพูเว้าความจริงนะครับเนาะ ช่วงนี้นะครับต้นไม้ ก็งามแฮงนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นได้เอ่อกินน้ำฝนนะครับเนาะ เขียวอุดมสมบูรณ์ นะครับ และก็ถังขยะนะครับเนาะ อันนี้ เพิ่นก็ เป็นหยังคือมีสาม สามถังนะครับเนาะ เพิ่นเป็นหยังคือมีสามถังนะครับถังแรกนี่เพิ่นสิใส่ขวดนะครับ นี่ เพิ่นสิใส่ขวดแล้วก็สิมีคนมาเก็บ เอาขวด เอาขวดไปขายอิหยังประมาณนี้แหละนะครับเนาะอันนี้ก็สิเป็นใส่น้ำนะครับอ่าแบบเวลาเรากินน้ำมาเราสิถิ้มอยู่นี่ แต่เวลาขวดเปล่าเราสิถิ้มอยู่นี่เนาะสองอันนี่เพิ่นสิเฮ็ดรูปสัญลักษณ์ไว้เลยนะครับ อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดเฮ็ดรูปสัญลักษณ์ไว้นี่ขวดแก้วนะครับเนาะ นี่ เพิ่นเพิ่นสิบ่ถิ้มรวมกันนะครับ เพิ่นสิถิ้มที่แบบว่า เวลา มีน้ำมีหยังเพิ่นสิถิ้มใส่ตัวกลางนะครับเนาะเวลาขวดเปล่าอิหยังเพิ่นสิถิ้มฝั่งนี้นะครับเนาะเพื่อเวลามีคนมาเก็บนะครับ เพื่อมีมีคนมาเก็บเพิ่นก็สิเก็บสบายนะครับเนาะ เพิ่นได้เอาไปส่งต่อหรือว่าขายต่อนะครับเนาะ ให้ทางบริษัทซื้อขายของเก่านะครับเนาะ นี่คือประเทศไทยนะครับเนาะ สองนะครับเนาะ เพิ่นก็สิเฮ็ดโต๊ะตั้งให้นักท่องเที่ยวได้นั่งได้ชมกันนะครับเนาะ แต่ก่อนเพิ่นน่าสิขายของนะครับเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ยกเลิกไปเบิดแล้วนะครับเนาะ น่าเขาสิบ่ให้ขายนะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเนาะในประเทศไทย เอ่อสิมาเฮ็ดแบบว่าโฮเหือหรือว่าขายของอิหยังต่างๆนะครับเนาะ มันแบบมาเข้ามามันสิบ่เป็นธรรมชาติเด้นะทุกคน คือความหมายหั้นน่ะ เวลาเฮามาขายเครื่องขายของบ่จักแบบว่าอ่าลูกฮ้านลูกซอลูกชิ้นอิหยังนะครับเนาะ มันสิบ่เป็นธรรมชาติ เพิ่นก็ได้ยกเลิกไปนะครับเนาะ บ่ให้เขามาขายอยู่นี่นะครับเนาะ อันนี้ตามบ่าวภูคิดนะครับเนาะ โต๊ะตั้งอยู่นี่ เพิ่นก็แบบว่าเข้ามาก็อยากให้ให้อยากให้เห็นธรรมชาติเลยนะครับ นี่คือความหมายของประเทศไทยที่เพิ่นบ่ให้ขายนะครับเนาะ ก็สิประมาณนี้นะครับเนาะ บรรยากาศตอนบ่ายสามโมงนะครับ มักบากกบักบากกบักยุบกกหลูกกหยังมีเบิดเนาะ เพิ่นเพิ่นอนุรักษ์ไว้เบิด เพิ่นปลูกเพิ่นถนอมไว้ หญ้าเขียวๆงามๆนะครับ เพิ่นก็สิถ่ายไว้นะครับเนาะ ก็ชาชาวต่างชาติเข้ามานี่ยังยังตะลึงเลย ตะลึงหยังตะลึงในเห็นสัตว์นะครับเนาะ หรือว่านกกาอิหยังนะครับเนาะ แบบเพิ่นตกใจ อู้ทำไมประเทศไทยคือแบบว่ายังอนุรักษ์ไว้หลายอยู่นะครับเนาะ เพิ่นก็สิคิดประมาณนี้แหละนะครับ ตามความรู้สึกที่แบบว่าเบิ่งสีหน้าสีตาเขานะครับ เพิ่นดีใจเพิ่นได้เห็นนะครับ นี่ มีแต่ต้นไม้นะครับ โอ้ช่วงช่วงมายามแล้งก็สิบ่สวยงามปานใดนะครับ อ่า เพราะว่าบ่มีฝนนะครับเนาะ แต่ช่วงยามฝนโอ้โคตรเขียวอุดมสมบูรณ์แรงนะครับเนาะ เพิ่นก็สิมีไฟฟ้าทุกจุดคือกันนะครับเนาะใต้เวลากลางคืน ถังขยะมีทุกจุดเลยพี่ๆทุกคน มีทุกจุดและก็บ่ห่างอ่าประมาณสิบห้าเมตรหรือยี่สิบเมตรนะครับเนาะ เพิ่นสิปะไว้อันนี้เนี่ยคือบ่าวภูเว้าเนี่ยนะครับเนาะ นี่คือนิสัยของคนไทยที่มักความสะอาด และเพิ่นก็สิมีรปภประมาณสิบปลายคน เกือบถึงยี่สิบคนนะครับเนาะ จะดูแลสวน เพื่อเบิ่งคนที่แบบว่าสูบบุหรี่สูบบุหรี่ม่วนนะครับเนาะ กินสุราดื่มสุราเพิ่นก็สิเข้าจับเข้าไปห้องปรับไหมหรือว่าถ้าไผฝ่าฝืนเพิ่นก็สิแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาสอบหรือว่าอ่ามาตักเตือนนะครับ ถ้าไผบอกบ่ฟังนั่นนะครับ และก็นี่ก็คือหนทางที่ทำให้นักท่องเที่ยวเดินสบายหรือว่าย่างสบายนะครับเนาะ บ่มีขี้ตมบ่มีขี้ฝุ่นนะครับ นอนก็ได้นั่งก็ได้นะครับ เสื้อบ่เปื้อนนะครับ นี่ อันนี้บ่าวภูก็บ่ฮู้คือกันเนาะว่าเพิ่นเอาทุนเอาเงินมาจากไสนะครับเนาะมาสร้างสวนสาธารณะ เพื่อให้นักท่องเที่ยว หรือว่าแรงงานลาวที่มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย ได้เข้ามาพักผ่อนหรือว่าพักสมองนั่นเองนะครับ ถ้าไผเมื่อยไผท้อเหนื่อยล้าเพิ่นก็สิเข้ามาอยู่สถานที่นี้ หรือบ่ก็อีกแห่งหนึ่งก็คือว่าอ่าสวนจตุจักรนะครับ และก็สวนราชดำรินะครับเนาะตรงเอ่อสถานีรถไฟนะครับเพิ่นสิมีหลายสวนนะครับเนาะเพื่อเอ่อเข้ามาอ่านหนังสือนะครับ หรือว่า มาเฮ็ดกิจกรรมต่างๆนะครับเนาะสิ่งที่ห้ามก็คือห้ามดื่มสุราสูบบุหรี่อยู่ในสวนสาธารณะของประเทศไทยนะครับเนาะอ่ะสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่รับชมอยู่จังหวัดใดก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาหรือว่าพี่ๆทุกคนที่อยู่ต่างจังหวัดบ่ได้เข้ามาอยู่กรุงเทพนะครับเนาะบ่าวภูก็ได้มาถ่ายสวนนี่ให้เบิ่งนะครับเนาะถ้าผู้ใดมานะครับเนาะได้เบิ่งคลิปบ่าวภูก็ฝากคอมเมนต์ว่าไหลมานะครับเนาะนี่แหละนะครับก็อยากให้พี่ๆทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับเนาะนี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นอ่าสิ่งที่ว่าผู้มักเนาะคืออยู่ในสวนนี่นะครับ ต้นไม้ขยะบ่มีนะครับเนาะแล้วก็รักษาความสะอาดช่วยกันนะครับบ่ถิ้มขยะชะชายคือบ้านบ่าวภูนี่เว้าบ่ฟังเลยนะครับ กูกินเบิดแต่กูวีถิ้มเด้อกูบ่สนใจบ่สนใจว่าความสะอาดนะครับเนาะขอโทษที่ว่ามึงกูนะครับเนาะเพราะว่าสื่อสารพี่ๆทุกคนน่าสิรู้เนาะข้อยบ่สนนะข้อยกินแต่ข้อยอยากถิ้มจั่งใดข้อยก็ถิ้มประมาณนี้นะครับเนาะคือนิสัยอ่าคนลาวบางคนหรือว่าบางกลุ่มนะครับเนาะแต่สำหรับบ่าวภูนะครับเนาะมันก็สิมีสันอันนั้นนะครับเอ่อมีเซนส์ให้เราแบบว่ากินแล้วอะบ่ถิ้มบ่าวภูสิเป็นนิสัยแบบนี้นะครับเนาะไปหาบ่อนถิ้มเพื่อบ่ให้คนเว้าให้นะครับ อันนี้นี่แหละคือประเทศไทยเพิ่นเคร่งครัดแรงนะครับเนาะคนก็เอาใจใส่ญ้อนว่าเอ่อกฎหมายนะครับเนาะคนเอาใจใส่ญ้อนกฎหมายนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้บ่าวภูก็สิขอจบเพียงส่ำนี้นะครับเนาะผู้ใดมักคลิปบ่าวภูหรือว่าพี่ๆทุกคนมักคลิปก็ฝากกดติดตามนะครับสวัสดี